ค่ะ ใส่ถุงมือภาพมันเหี่ยตลอดพี่น้องเลย ชาวนากำลังทำนา ได้ถอดถุงมือ มันแดดฮ้อน ย่างตามเพิ่นก่อน เพิ่นหว่านกล้าพี่น้อง เดี๋ยวก็ตกคันนาตาลาย มีบักหอยบ่ลุง บักหอยโข่งหั่นนะ หลานสาวเจ้า ไปตลาดนัด อยากกินหอยโข่ง กล่องหนึ่งหั่นนะ กล่องคล้ายๆ ใส่ข้าวผัดหั่นนะ ประหัดกล่องใสๆ นะ 100 นะแม่ เพิ่นว่าอยาก เพิ่นว่า อันนี้ข้าวเพียง กข บ่อันนี้ฮะ วิธีหว่านกล้า พี่ชาย พี่สะใภ้ ชาวนาหว่านกล้า ตอนแรกเพิ่นก็สิหว่านเอา บัดนี้ ค่าข้างบักถั่วบักแตงยังบ่แล้ว ก็เลยต้องดำ แต่นาดำมันได้ผลผลิตหลายได้ เจ้าคือได้ถุงเท้าคักแท้ประหัด คู่ละ 20 บ่ เออ คู่ละ 20 แล้ววะ วิธีหว่านกล้า มื้ออื่นพุ้นแหละจังสิไปเบิ่งนาแต่เช้า เบิ่งถนนหนทางก่อนว่ามันเป็นจั่งใด เออ เข้าไปได้บ่ รถคันนี้มันจักจั่งใดปานขี้เกียจแหม อันแบบว่า มันเป็นหลุมเป็นบ่อหั่นนะลุงเหมอ แบบเขาก็เทขี้ดินปะ แล้วบัดนี้ เวลาฝนตกมามันก็เปดกระปาดกระเจือกกระจากไปหมดเลย เพื่อนปุ๊บบอกว่า มันยังบ่แห้งดอก จักสองมื้อพุ้นแหละเพื่อนเอ้ย เพิ่นว่า เพิ่นไปทำงาน เพิ่นยังลัดมาทางวัดอินโป่งพุ้น ซะก็ไปทางผู้ ทางอันบ้านใหญ่พุ้นนะ มันเว้า ลัดไปทางพุ้น คันมึงสิไปนำก็ลัดไปทางพุ้น มันเว้า กูบ่จักทาง หนูว่าสิแหละ หว่านกล้าค่ะ มานา มาเก็บดอกไม้ มาเก็บดอกดาวเรือง มื้อนี้แดดฮ้อนขนาดใดอยู่บ้านค่ะ แดดฮ้อนจนหนูได้กินยาไมเกรนแล้วได้ไปเปิดแอร์นอน เอาเฮ็ด ลุงกวนเพิ่นว่า 38 39 องศามันก็ฮ้อนแล้วเนาะ โอ้ย ฮ้อนอีหลี บ่ได้ฮ้อนธรรมดา หว่านกล้า นา ย่างก่อนพี่น้องเอ้ย ภาพสั่นภาพนั้นก็ขออภัยเด้อ เดี๋ยวสิ 4 โมงก็สิเมืออาบน้ำ อาบน้ำก็ไปสวดมนต์เย็น น้องชายสั่งแมงดาเด้อ มีเท่าใดเอา 30 โตมันว่าหัน บอกประหัด แซ่มัดจำเงินไว้ก่อนบ่มันว่า <laughs> มันถามว่าลุงเหมินเอาไปซื้อไสดอนแมงดา บ่ฮู้ว่ะ สมพงษ์หั่นแหละ เออ ผู้ใดสิไปเฝ้าให้มัน ว่ามื้อนี้บ่เขาสิมา มื้อใดวันจันทร์บ่เขาสิมาต่อไฟให้มัน มันไปขอไฟได้แล้วว่าซั่น ไฟนาหั่นแหละ โอ้ย ยิ่งตอนนี้มะลิมันเปิดเทอมแล้วก็ยากคือกันหั่นแหละ วันที่ 17 นี่เขาสิเปิดเทอมแล้วนี่ อันใดข้าวนี่บ่
เออ มาหว่านมันบ่พอดอก
ยกข้าวพันธุ์ เอาข้าวมาแน่เพิ่นว่า <laughs> ข้าวปลูก เอา พันธุ์ข้าว หนูตั้งนาฬิกาไว้นะ ว่าหนูนอน หนูย่านอันนั้น ว่านั้นมันหลดติ้ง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 เมื่อกี้นี่ ย่านนอนบ่ฮู้เมื่อได้กินยาไมเกรนแล้ว บัดนี้ เปิดแอร์แล้วมันนอนเต็มที่แล้วเนาะ ลุงเหมือมันเย็นเด้สะ มันเพลินเด้สะ ก็ฮู้เมื่อก็เลยละมา
มันออกฮากเลย
เจ้าแซ่บ่
โอ้ เซ่ไปสองมื้อแล้ว เหมาะไว้คืนหนึ่ง
ต้องแช่ก่อนบ่ ไม่ใช่ชาวนาก็เลยไม่รู้ ต้องแช่ข้าวพันธุ์ข้าวก่อน เพิ่นว่า พวกอันเรือบักเสือเขาก็ไปหว่านมื้อนี้ได้ เขาคาดเอาเลย เขาก็ได้ หว่านเอาเลย เพราะว่านาเขาอันเบิกหน้าดินเด้สะ เออ บ่จ่มแหละบัดนี้หั่น ตื่นเช้ามาหนูก้อยเห็ดขมแล้วหนูเอาไปสู่เพิ่นกิน ติบข้าว เอาข้าวใส่ถุงพร้อม หนูเฮ็ดไปวัดเด้สัน
เจ้าสร้างเพิ่นว่าคือแซ่บ
เออ
อันรัชนีใส่เพียง ใส่ปลาแดกพร้อมบ่ ก็บ่จักเลยว่ะ
สูตรไผสูตรมัน <laughs> เพิ่นว่าว่าตายบ่ให้ใส่ยองหัวโลงกูเด้อเห็ดขมนี่ เพิ่นว่า มันเอาไปกินเห็ดหยัง เพิ่นว่าเพิ่นกินอิ่มแล้ว บัดนี้หนูไปขอถ้วยคืน เพิ่นละว่ากูใส่ตู้เย็นไว้ กูสิกินอีกรอบหนึ่ง บัดมื้อเช้าเนี่ยไปให้ มื้อนั้นหันลุงเหมออันบักกล้วยหัน บักกล้วยสุกเขียวนั่นน่ะ มื้อเช้าหนูก็เอาไปวัดสี่หน่วย หนูก็เอาข้าวกับอัน ข้าวใส่ถุงกับข้าวนี่แหละ ก้อยเห็ดนี่แหละ กับบักกล้วยหน่วยหนึ่งเอาไปให้เพิ่น มาแล้วเอิ้นหนู เอิ้นพี่สัง บักกล้วยเหี่ย ซอกบ่เห็น แนมบ่เห็น แท้ๆไปอยู่ในขาหญ้าข้างเป <laughs> บักกล้วยกูเหี่ยไปไส ลาวคือสิแนมบ่เห็นว่ามันคุมมุมคุมมุม ไม้คนเฒ่าเหี่ยกะเอิ้น
เจ้าจังหลายอยู่บ่
ลาวหากะเทเนาะ วิธีหว่านกล้าพี่น้อง สิย่างไปพุ้นแหละ ไปเบิ่งไก่ละ ฮะ เพิ่นไปกินอยู่วัดบ่ แซ่บบ่ โอ้ ช้างนั่นบ่ ช้างอ้วนบ่ บ่ได้แม่นช้าง
ช้างอ้วนหั่นแหละ ถามมันเฮ็ดได้ใด ใส่ปลาแดกบ่ คือใส่น้ำปลา บ่จักแหละ ไทยทางเขาใส่สูตรหยัง มันมีหยังแน่ มีหยังแน่
ใส่ทั้งน้ำปลา ใส่ทั้งปลาร้า ปลาแดก น้ำปลาแดก หนูกินปลาแดกขวด หนูบ่มีปลาแดก อันนี้หนูบ่กินปลาแดกดิบ กินแล้วหนูสิคันไง ส้มดอกแคได้กินบ่ หนูเอาไปวัดถุงหนึ่งหั่น เจ้าได้กินบ่ส้มดอกแคฮะ เป็นจังได ฮะ เฮาก็ต้มน้ำแหละปะหัด มื้อนี้บักยันเอามาให้หนูนั่งเฮ็ดอยู่หนู เฮาก็ล้างแล้วเฮาก็เอาเกลือซาวๆไว้แหละ ให้มันสลบแล้วเฮาก็ปั้น ปั้นแล้วเฮาก็ต้มน้ำใส่น้ำส้มสายชู ใส่น้ำตาล ใส่เกลือแหละ แต่หนูบ่ได้ใส่ชูรสใด ทุบกระเทียมใส่เลย
เราก้อยเฮ็ดอยู่ค่ะ หันมันใส่เพียงแน่ นะสร้างยังถาม
โอ้ เพิ่นได้ไปกินอยู่วัด แต่มื้อเช้านี้หนูอัน
ใส่เพียงแน่ก็บ่จักเลยว่ะ โอ้ย มันยำเพิ่นว่า
ก้อยแล้วใส่ข้าวคั่ว ใส่บักเผ็ด ใส่หัวหอมแดง ใส่ผักหอมป้อม เสร็จแล้วค่ะ ยังถามสูตร ถ่ายคลิปกันได้พี่น้อง ถามสูตรก้อยเห็ด พี่สะใภ้ถาม
เอามาไว้วานให้ใกล้
คันนั้นเรามาหาจักถุงเนี่ยเด้อ
ไหน
เห็ดหั่นแหละ ที่เจ้าฟิตไว้หั่นแหละ สิเฮ็ดให้กิน สิก้อยให้กิน
อยู่นี่เด้ ว่าเพิ่นนักข้ามเพิ่นถามอยู่อันนี้นี่
แซ่บแหละ อุ้ย สร้างเพิ่นยังว่าว่าตอนแรกมาให้ยองหัวโลง โอ้ ผ่านเพิ่นว่า แซ่บเพิ่นว่า
ใจอันนายจะเอาไปให้ลุงปุ่นผู้ว่าขม ฮะ
โอ้ย คนบ่มัก
บ่ ใจนายว่าขม
เออ
มาให้ลุงปุ่นนะ ข่อยขม มันก็ไปซิม
บ่ได้ซีมบ่ อีเตียว่าว่า
ยายนายว่าขม เจ้าไปให้ลุงปุ่นหั่น ตะเบือผ้าเด้อ
อันอีเตียว่า